G-View Advice ASRock King ไอ ที Network Xshot สวัสดีครับ อยู่กับอิงที่ OverclockZone นะฮะ วันนี้อิงมากับการ์ดจอตัวที่เรียกได้ว่ามีคนใช้งานเยอะมากนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าเรื่องราคาแล้วก็เรื่องประสิทธิภาพของเขานั้นเป็นอะไรที่คุ้มค่าจริงๆนะครับสำหรับ NVIDIA GeForce GTX หนึ่งพันหกสิบ รุ่น สาม กิกนะครับ ตัวนี้จะเป็นจากทาง ASUS Dual Series นะครับ ก็เป็นรุ่นพัดลมคู่มีซิงค์สีขาวๆนะครับ หลายๆคนน่าจะเคยเห็นกันมาแล้ว แต่ว่าวันนี้เราจะมารีวิวให้ดูนะครับว่าประสิทธิภาพและเรื่องการระบายความร้อนการบริโภคพลังงานต่างๆ จะเป็นยังไงไปดูกันดีกว่าครับ ภายในกล่องของการ์ด Series Dual ตัวนี้นะครับหลักๆก็จะมีมาแค่เท่านี้นะฮะก็คือเอาตามที่เราต้องการใช้งานแล้วกันนะครับไม่ต้องมีอะไรหวือหวามาที่เราไม่จำเป็นนะครับหลักๆเลยก็จะเป็น ดี วี ดี Bundle นะครับซึ่งอันนี้จะมีโปรแกรม จี พี ยู Tweak ทู แล้วก็ Driver ของการ์ด NVIDIA นะครับผมแนะนำว่าไปโหลดผ่านหน้าเว็บจะได้เวอร์ชันล่าสุดมากกว่านะครับ โค้ด Work Worship นะฮะแล้วก็ Speed Setup หรือว่าคู่มือการใช้งานคร่าวๆนะครับสุดท้ายก็เดี๋ยวไปดูตัวการ์ดกันดีกว่า สำหรับการ์ด Series Dual นะครับที่หน้ากล่องเป็นลายเสือภายในก็จะเป็นการ์ดสีขาวๆเหมือนเสือขาวหน้ากล่องนั่นแหละมีพัดลม Wing Blade สองอันนะครับก็จะเป็นประมาณว่าเหมือนใบพัดเครื่องบินทำให้เรากวาดลมได้ดียิ่งขึ้นนะครับแล้วก็เป็นพัดลมคู่ด้วยนะฮะตามชื่อ Dual เลยฝาครอบตรงนี้จะเป็นฝาครอบพลาสติกสีขาวนะครับไม่ได้มีพวก F Effect อาร์ จี บี อะไรมาเหมือนพวก Series Strix อะไรอย่างนี้นะครับก็ตรงนี้จะเน้นแนวหรูหรามากกว่านะครับโดยที่จะยังคงเป็นการ์ดแบบสองสล็อตเช่นเดิมนะครับก็เรียกได้ว่า sink ข้างล่างมันก็ยังหนาไม่แพ้ซีรีส์อื่นของ ASUS นะครับแต่ว่า ดีไซน์ด้านนอกอาจจะไม่เหมือนกันเท่านั้นนะครับแล้วแต่คนชอบนะอันนี้หรูหราเรื่องความยาวก็จะเป็น full size มาตรฐานของการ์ดจอนะฮะ ไอ โอ ด้านหลังนะครับขอไม่แกะออกนะเพราะว่าเขาใส่มาแน่นพอสมควรเลยนะสำหรับ ASUS ก็จะมี ดี วี ไอ หนึ่ง ช่อง DisplayPort สอง ช่อง แล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ สอง ช่องนะครับเพราะอะไรถึงมี เอช ดี เอ็ม ไอ สอง ช่องนะครับเพราะว่า ASUS เขาเล็งเห็นว่าเนี่ยสมัยใหม่นี้พวกแว่น วี อาร์ ต่างๆนะครับก็จะเป็น interface แบบ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับถ้าเราเสียบจออยู่แล้วอันนึงจะเล่น วี อาร์ ทำไงจะต้องถอดจอเหรอ ก็คงจะไม่สะดวกเท่าไหร่นะครับก็เลยมี เอช ดี เอ็ม ไอ มาให้อีกหนึ่งช่องตรงนี้นั่นเอง อีกด้านหนึ่งนะครับ อ่ะ จะเห็นว่ามีโลโก้ ASUS อยู่ตรงบริเวณนี้ แล้วก็ฝาครอบพลาสติกจะยื่นออกมา เพราะว่าใต้นี้มี Heat Pipe อยู่เห็นไหมฮะ ก็ทำให้เราต้องมีฝาครอบเพิ่มเติมขึ้นมาด้วย ตัวนี้จะรับไฟแบบหก pin หนึ่งหัวนะครับจาก Power Supply แล้วก็ด้านข้างมองเข้าไปก็จะเห็นภายในอย่างดี ด้านหลังไม่ได้มี backplate มาแต่อย่างใดนะครับ เดี๋ยวต่อมาเราแกะ sink ให้ดู มาเริ่มกันที่ พี ซี บี ก่อนนะครับ หลังจากเราแกะ sink ออกมานะฮะ บอกได้เลยว่าตัวนี้แกะค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่านอกจากน็อตยึด สี่ ตัวตรงบริเวณนี้แล้ว ยังต้องมีหลายจุดที่ยึดกับฝาครอบด้วยนะครับ เดี๋ยวให้ดูต่อมา โดยที่ จี พี ยู ตรงกลางนะครับ ก็จะสัมผัสกับ Heat Pipe โดยตรง อย่างที่เห็นว่าจะมีรอยซิลิโคนคั่นกลางนะครับ อันนี้ก็บอกเลยเลยว่าหน้าสัมผัสของ Heat Pipe นั้นอาจจะยังไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่เนาะ แรมจะเป็นจากทาง Samsung นะครับ มีมาทั้งหมดนี้เลยเอ่อหกชิปนะฮะ แล้วก็มีอีก สอง ชิปว่างไว้ น่าจะเป็น พี ซี บี เดียวกับตัวของหกกิกนั่นแหละครับ แต่ว่าก็ มีการตัดลดทอนเม็ดแรมออกไป ภาคจ่ายไฟยังคงเป็น Super Alloy Power นะครับ มีทั้งหมด สี่ เฟสตรงนี้อย่างที่เห็น แล้วก็นี่เลยจะเป็น sink สำหรับ วี อาร์ เอ็ม นะครับ หรือว่า Voltage Regulator Module นะครับ อันนี้ก็พัดลมของ sink ก็จะทำการเป่าอัดลงมานะครับ ขยับไปที่ตัว sink ด้านข้างนี้นะฮะ จะเห็นว่านี่เลยนะครับ ตรงฝาครอบเนี่ยมี จุดยึดน็อตก็เยอะพอสมควรนะครับ ต้องแกะให้ครบทุกอันนะ ถึงจะสามารถถอดฝาครอบ sink ออกมาได้นะครับ โดยที่ตัว sink เองเนี่ย อย่างที่เห็นนะครับว่าเราสามารถหยิบแยกออกมาได้เลย จะเป็น sink อลูมิเนียมนะครับฟิน แล้วก็ท่อจะเป็นทองแดงชุบนิกเกิล มี heat pipe ขนาดใหญ่ สอง อันนะครับ heat pipe เองก็ภายในเห็นไหมฮะ ตรงนี้จะชุบแต่ว่าตรง texture สัมผัสจะไม่ชุบนะครับ เป็นทองแดงเลย แต่ก็ยังมีร่องตรงกลางพอให้รู้สึกอยู่บ้าง พัดลมตรงนี้ก็จะติดอยู่กับในส่วนของฝาครอบนั่นเองฮะ มาดู จี พี ยู Z ของการ์ดตัวนี้กันบ้างนะครับ ขึ้นถูกต้องทุกอย่างนะฮะ จี พี หนึ่งศูนย์หก Pascal Gen หนึ่ง นะครับ แล้วก็นี่เลย สามจุดศูนย์ เอ็กซ์ สิบหก วิ่งถูกต้องนะครับ Shader หรือว่า CUDA Core มีทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง Unified Unit ตรงรุ่นของ สามกิกนะครับ Sub Vendor ASUS ถูกต้องแล้วนะฮะ RAM จี ดี ดี อาร์ ห้า จากทาง Samsung หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง บิต ขนาด สามกิก Bandwidth หนึ่งร้อยเก้าสิบสองจุดสอง นะฮะ Driver สามเจ็ดหกจุดห้าสาม เป็นตัวเสถียรนะครับ ดับเบิลยู เอช คิว แอล ตรงนี้ clock ที่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเก้า Boost ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า และ Mem ที่ สองพัน กับอีก สอง ครับ สำหรับ Fire Strike Extreme นะฮะ Benchmark แรกของเราคะแนนออกมาที่ ห้าพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับ วันนี้เป็นการ test ที่ สองห้าหกศูนย์ คูณ หนึ่งสี่ศูนย์ หรือว่าการเล่นแบบ ทู เค นั่นเอง เริ่มมาที่ แปดสิบ กว่าเฟรมนะครับ ต้องบอกกันก่อนว่า setting เนี้ยคือเป็น setting พัน เอ่อ สองห้าหกศูนย์ คูณ หนึ่งสี่สี่ศูนย์ หนึ่งพันสี่สิบ พี ครับ ก็ทุกอย่างเราจะปรับไว้สุดนะฮะ ยกเว้นพวก เอ็ม เอส เอ แล้วก็ VSync ที่จะปิดไว้เพื่อเห็นเฟรมที่แท้จริง ลบรอยหยักก็ไม่เปิดหมดเลยครับ ถือว่าเล่นได้สบายๆนะฮะ เฟรมแบบนี้ นี่ ทู เค นะครับ อย่าลืม นี่อยู่ที่มีแตะ เก้าสิบ ด้วยนะเมื่อกี้ ฉากน้ำครับลงมาเหลือประมาณ ห้าสิบ ต้นๆก็มีอย่างที่เห็นเมื่อกี้ นี่อยู่ที่ ห้าสิบ กว่านะครับ เพราะว่า particle น้ำนั้นค่อนข้างเยอะ เราปรับ detail สุดด้วย Draw distance อะไรต่างๆ เราไม่ได้ปรับนะครับ ก็คือเปิดไว้ default ทั้งหมด แปดสิบ กว่าฮะ ถือว่า หนึ่งพันสี่สิบ ยังสบายนะครับ การ์ด หนึ่งพันหกสิบ ตัวนี้ เฟรมใกล้ๆ เก้าสิบ นะฮะ อ่า มีแตะสามหลักด้วยเห็นเลขร้อยด้วยนะครับ สำหรับการเล่น ทู เค ที่เล่นได้ระดับนี้ถือว่าโอเคมากๆเลย รถชนเฟรมไม่ตกเท่าไหร่นะฮะ เนี่ยก็มีลงไปเห็นเลข หกสิบ นะครับ แต่ก็ยังไงก็ยังยืนพื้นเหนือ V-Sync ครับ จะมีเฉพาะฉากน้ำฉากเดียวที่ ต่ำลงไปถึงระดับ ห้าสิบ ต้นๆ ดูฉากระเบิดกันครับ เฟรมไม่ร่วงฮะ สำหรับ ดี เอ็กซ์ ยี่สิบสอง อย่าง Ashes of the Singularity นะครับ เราปรับค่า Standard นะฮะ ค่า Setting แล้วก็ Resolution ที่ สองห้าหกศูนย์คูณหนึ่งสี่ศูนย์ อย่างที่เห็นนะครับ เฟรมรวมออกมาที่ประมาณ หกสิบ กว่าๆนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเล่นได้สบายๆเลยครับ คะแนนของ วี อาร์ นะครับ อันนี้ก็เป็นโปรแกรม Benchmark จากทาง Steam เองเลยนะฮะ ว่าการ์ดจอตัวนี้ System นี้จะเล่นเกม วี อาร์ ของเขาได้ดีเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้อยู่ในระดับ Ready นะครับ ก็ไม่ได้สุดกราฟ แต่ก็ถือว่าเล่นได้ทุกเกม เพียงแค่อาจจะดีไม่สุดปรับได้ไม่สุดนะฮะ โดยที่เฟรมรวมอยู่ที่ เก้าแปดศูนย์เก้า ครับ มาดูอุณหภูมิของการ์ดตัวนี้กันบ้างนะครับ ก็สำหรับการ์ด Duo นี้จะเป็นรุ่นพัดลมคู่นะครับ โดยที่ห้องเราเปิดแอร์ ยี่สิบห้า องศาเวลาประมาณ หกโมงเย็นๆนะฮะ ก็นี่เลยนะครับ สามสิบห้า องศาเซลเซียส เป็นอุณหภูมิ idle หลังจากออกจากเกมมาประมาณ ห้านาทีละนะครับ รอบพัดลม ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ที่พันกว่ารอบ เรื่องเสียงก็ถือว่าพอมีอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นปัญหาอะไร เดี๋ยวลองดู full load กันดีกว่าว่ารอบพัดลมและอุณหภูมิจะขึ้นไปเท่าไหร่ หลังจากที่เราทิ้งไว้ สิบห้า นาทีแล้วนะครับ อุณหภูมิก็อย่างที่เห็นนะครับ ว่าวิ่ง เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสาม นะฮะ ก็อยู่ประมาณนี้แหละฮะ range ประมาณนี้ fan speed อยู่ที่ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์กับรอบการทำงานที่ หนึ่งพันห้าร้อย กว่าๆนะครับ เสียงก็ไม่ได้ดังแตกต่างกับตอน idle เท่าไหร่นะครับ ถือว่าก็อุณหภูมิก็พอตัวเลยนะฮะ อันนี้แต่ว่าเราสามารถปรับรอบพัดลมได้อีกนะครับ ถ้าอยากให้มันเย็นกว่านี้ มาดูการบริโภคพลังงานบ้างนะครับ อันนี้ทั้ง System ของเรานะฮะ ซี พี ยู เป็น Core ไอ เซเว่น เจ็ดพันเจ็ดร้อย เค นะครับ แล้วก็ก็จะมี System เรามี เอส เอส ดี หนึ่ง ลูกนะครับ ตอนนี้ไม่มี Hard Disk ละใช้ เอส เอส ดี ลูกเดียวนะครับ อย่างที่เห็นก็คือ การบริโภคพลังงาน Idle อยู่ที่ สามสิบ กว่าวัตต์เท่านั้นนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า Full Load จะเป็นเท่าไหร่นะครับ อันนี้กด Full Load เฉพาะการ์ดจอนะฮะ โดดมาที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัตต์นะครับ ซึ่งก็ถือว่ายังโอเคอยู่ครับ ถือเป็น System ที่ประหยัดพลังงาน สำหรับราคาของเจ้า ASUS Dual ตัวนี้นะครับ อยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ กับประสิทธิภาพที่เรียกได้ว่าเล่น ทู เค ได้สบายๆนะครับ วี อาร์ ก็ถือว่าโอเคพอเล่นได้นะครับ ก็เป็น segment ของการ์ดจออีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่ถือว่าคุ้มค่ามากเลยนะครับ ยังไงก็ต้องขอบคุณทางบริษัท ASUS ประเทศไทยนะครับ ที่จะส่งการ์ดจอรุ่นนี้มาให้ในรีวิว ยังไงวันนี้อิงและทีมงาน OverclockZone ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน พบกันใหม่ที่ OverclockZone สาระ ไอ ที อัปเดตที่นี่ทุกวัน สวัสดีครับ